คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเรามาพบกับคุณหมอเด็กนะคะ คุณหมอเด็กเฉพาะทางโรคภูมิแพ้เดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ครับนายแพทย์ปิยพงษ์ เลาภากรนะครับเป็นกุมารแพทย์เฉพาะทางด้านภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันครับ
คุณหมอคะพอดีมีคำถามก็คือโรคภูมิแพ้เกิดจากอะไรคะ
เป็นคำถามที่ถามกันมาบ่อยนะครับผมก็โรคภูมิแพ้เนี่ยเกิดจากการตอบสนองที่ผิดปกติของร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อสารหรือว่าอาจจะเป็นอาหารเองนะครับส่งผลทำให้ร่างกายเนี่ยกระตุ้นแบบผิดปกติแล้วก็เกิดเป็นอาการของภูมิแพ้เกิดขึ้นซึ่ง โรคภูมิแพ้เนี่ยสามารถถ่ายทอดได้ทั้งทางพันธุกรรมและส่วนหนึ่งก็คือจากสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นลูกที่คุณพ่อคุณแม่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยก็จะมีโอกาสเกิดเป็นโรคภูมิแพ้ตามได้มากขึ้นนะครับผมอย่างไรก็ตามอย่างที่บอกว่าสิ่งแวดล้อมเองก็มีผลเช่นเดียวกันนะครับการอยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่มีแต่พวก
ค่ะ
PM 2.5 ควันบุหรี่หรือว่ามีการติดเชื้อทางเดินหายใจบ่อยๆอย่างนี้ครับส่งผลให้มีโอกาสเกิดโรคภูมิแพ้ได้มากขึ้นครับผม
ค่ะคุณหมอคะแล้วโรคภูมิแพ้เนี่ยเราจำเป็นมากน้อยแค่ไหนคะที่จะต้องตรวจ
สำหรับการตรวจภูมิแพ้นะครับก่อนอื่นก็ต้องพูดถึงว่าต้องมีอาการก่อนถึงจะมาตรวจนะครับอาการของโรคภูมิแพ้เนี่ยมีอะไรได้บ้างก็ตั้งแต่ที่เห็นได้ภายนอกไม่ว่าจะเป็นพวกผื่นลมพิษเป็นผื่นแห้งตามร่างกายลอกเป็นขุยนะครับหรือว่าจะเป็นปากบวมตาบวม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นอาการที่พบได้บ่อยนะรองลงมาอาจจะเป็นอาการพวกไอหอบก็ขึ้นอยู่กับชนิดของโรคภูมิแพ้ซึ่งถ้ามีอาการดังกล่าวพวกนี้แล้วเนี่ยก็ควรเข้ามาได้รับการตรวจจากแพทย์ก่อนนะครับเพื่อที่แพทย์จะได้ประเมินว่าจะต้องได้รับการตรวจทางภูมิแพ้เพิ่มเติมหรือเปล่าเนื่องจากว่าตัวผลภูมิแพ้เองเนี่ยมันก็มีผลบวกลวงได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
การที่ไม่มีอาการแล้วมาตรวจเนี่ยอาจจะทำให้เกิดผลบวกลวงแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารโดยไม่จำเป็นได้นะครับ
ค่ะแล้วสำหรับเด็กน่ะค่ะตั้งแต่เด็กเล็กๆเด็กทารกจนถึงเด็กโตตั้งแต่อายุเท่าไรถึงจะสามารถเจาะเลือดตรวจได้คะ
ก็สามารถตรวจดูเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้เนี่ยได้ทุกอายุนะครับผมเพียงแต่ว่าในเด็กเล็กอาจจะแปลผลยากสักเล็กน้อยอย่างไรก็ตามก็เป็นหน้าที่ของหมอในการแปลผลอีกทีนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ก็สุดท้ายนี้แพ้ใจอาจรักษายากแต่โรคภูมิแพ้รักษาได้ครับ
ถ้าใครอยากแพ้หัวใจหรือว่าไม่แพ้หัวใจลองมาตรวจกับคุณหมอดูนะคะที่โรงพยาบาล UBONRAK THONBURI ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ